เฮ้ย เดี๋ยวนี้ Fnaf เขามีเกม Tower Defense กับเขาแล้วเหรอ โอ้โหอย่างเฟี้ยวแล้วนี่ Tower อะไรเนี่ย หน้าตาคุ้นๆแฮะเฮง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 โอ้โห ขนาดมาเล่น Fnaf ยังจะต้องสุ่ม summon unit อีกเหรอเนี่ย ให้ตายเถอะแม่ หนีไม่พ้นเกมกาชาจริงๆ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกัน อย่าลืมไปใช้บริการร้าน Emiko Shop ร้านขาย ไอ ดี ไก่ตัน Blox Fruits ราคาถูกเริ่มต้นเพียง ยี่สิบห้า บาทเท่านั้น มีลุ้นได้ผลโมจิตื่นด้วยนะ และยังมีกด game pass rate เจ็ดกับกดผลด้วย เดี๋ยวก่อน ถ้าคิดว่าตัวเองมีโชคแล้วก็ร้านนี้ก็มีให้สุ่มด้วยนะ เริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่ง บาทเท่านั้น และมี map อื่นๆอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็น Skibidi Tower Defense Blade Ball แถมตอนนี้มีให้กด game pass Adaptive Trip แล้วนะ และ map ต่างๆอีกมากมาย ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลย อย่าลืมไปใช้บริการกันล่ะโอ้ทางเข้าก็เท่ใช้ได้เลย มีให้เลือก choice เกมด้วยเหรอ มีหนึ่งกับสอง สองล็อกอยู่ งั้นเราก็เอาหนึ่งแล้วกัน อู้ มี มีหกคืน โอ้โห เป็นลิฟท์ที่ เออ มีด่านให้เล่นเยอะกว่าที่คิดแฮะ อ่า คือที่หนึ่งก่อนแล้วกัน แต่นะความยากมันมีกี่ระดับเนี่ย easy medium hard impossible nightmare โอ้โห ยากถึง nightmare เลยเหรอ งั้น เออ เอ๊ะเราแค่ easy ดีไหมนะ เอ้ย อย่างผมก็ต้อง medium เลย อุ้ย เข้ามาในเกมแล้ว แต่จะว่าไปแล้วเราประมาทไปไหมอ่ะ คือมี tower แค่ตัวเริ่มต้นเล่น medium เลย อุ้ย ตัวอะไรออกมาวะน่ะ บอนนี่ ซอมบี้บอนนี่เหรอ อ่ะ งั้นเราวางเฟรดดี้แฟตแบ็ของเรากันเลย เออ ยิงมันโอ้ย เฟรดดี้เดี๋ยวนี้ถือปืนยิงแล้วเหรอ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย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 มันหลุดไปแล้ว มันหลุดไปแล้ว อ้าว ยังไม่ทันเล่นเลยอ่ะ จะแพ้แล้วอ่ะ เฟรดดี้ยิงมันฆ่ามันให้หมด ยิง ยิงเจ้าบอนนี่ให้หมดเลย เฮ้ย กันไหวไหมเนี่ย นั่นแหละเฟรดดี้สองตัว เฮ้ยหลุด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 อีกแล้ว กันไม่ไหว มา มีเฟรดดี้กันข้างหน้าแล้วจัดการมันเลยเฟรดดี้ เออ นั่นแหละ เออ ค่อยๆยิงไป เออ เออ ยิงแทบไม่เข้าเลย เฮ้ย ใกล้ up ได้แล้ว up เป็นเวลสอง เวลสอง damage เท่าไหร่ ยี่สิบห้า เพิ่มมาห้า damage ว้าว อุ้ย อะไรวะน่ะ ซอมบี้ฟ็อกซี่ อู้เดินโคตรเร็วเลือดโคตรเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว oh my god oh my god โอ้ ฟ็อกซี่ อย่าเลย ช่วงนี้ยิ่งเกลียดฟ็อกซี่ด้วยเฮ้ย มันหลุด มันหลุด ไม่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 อู้อู้อู้เกือบแพ้ เกือบแพ้เลือดเหลือหกสิบแม่ โอเค ยังมีชีวิตอยู่ คิดถูกไหมแต่ที่เล่น medium ไม่น่าเลยโอ้ยโอ้ยมันเดินมานี่แล้ว มันเดินมาตรงนี้แล้ว โอ้ย สงสัยต้อง spam เฟดดี้ spam เฟดดี้ spam เฟดดี้อย่างเดียว ไม่สนอะไรแล้วเฮ้ย ฟ็อกซี่หลุด ฟ็อกซี่หลุด เฟดดี้ยิงมันหน่อย ยิงทันไหมโอ้โห เหลือสิบ เกือบแพ้ โอ้โห เหลืออีกตั้งสิบ wave จะรอดได้ไงวะเนี่ยโอ้ฟ็อกซี่เยอะมาก ฟ็อกซี่เยอะมาก โอ้โห ฟ็อกซี่สี่ตัว โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่ไหมเนี่ย อยู่ไหมเนี่ย อยู่เหอะ อยู่เหอะ โอ้ยเหลือนิดเดียว ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายเหลือเหลือแปดสิบ สวยละ สวยละ สวย สวยอ๋ออ๋ออู้ อู้ยังยังได้อยู่ยังได้อยู่โอเคงั้นก็เล่นต่อเฮ้ยนี่ไงผมเอาเฟดดี้เวลตันแล้วมันตันอยู่ที่เวลสี่นี่เอง damage สามสิบรัศมีสิบห้า cooldown ศูนย์จุดเจ็ดห้าเอาจริงๆไหมสแปมเฟดดี้ดีกว่าเยอะอ๋อโอเควาง unit ครบแล้วงั้นผมก็ต้องอัปเกรดก่อนตัวแล้วฟ็อกซี่หลุดไม่เป็นไรไหวแหละโอเคโอเค medium ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นถ้ารู้วิธีเล่นแล้วมันก็ง่ายแล้วตอนนี้เจอแค่สองตัวเองนะเนี่ยมีแค่ซอมบี้ฟ็อกซี่กับเออซอมบี้บอนนี่ ที่เหลือก็ไม่เห็นอะไรแล้วได้เฟดดี้ตันมาอีกสองตัวจัดการมันเฮ้ยทำไมฟ็อกซี่มันหลุดเยอะขนาดนี้วะเนี่ยไอ้หยาไหวไหมเนี่ยโอ้โอ้อูโอ้อูอูอูโอเคยังรอดอยู่ <laughs> โอ้ยตัวอะไรวะน่ามีตัวใหม่แล้วซอมบี้ชิก้าโอ้ถือคัพเค้กมาด้วยโอ้เลือดห้าร้อยเลยเหรองั้นอัพก่อนแล้วกันตอนนี้ต้องอัพเกรดก่อนเอ้ยใกล้จบแล้ว wave สิบสามแล้วอีกสอง wave เฮ้ยเหลือชิก้าตัวสุดท้ายอู้อู้บอสมาตัวอะไรวะน่ะอู้ บอนนี่สองหัว เลือดสี่พันเลยเหรอใจเย็นนะไอ้ชายโอ้ยโอ้ยโอ้ยไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ยเลือดลดเป็นน้ำอยู่เลือดลดเป็นน้ำอยู่ตายซะเจ้าบอนนี่ตายซะเลือดต่ำกว่าครึ่งแล้วยิงมันอุ้ยอุ้ยตายเลยวะเนี่ยตายเลยวะเนี่ยโอ้เดินไปถึงครึ่งก็ตายแล้วเรียบร้อยตายวู้ ได้อะไรมาบ้างเนี่ยร้อยยี่สิบเครดิตแล้วก็ของบาบาบาทั้งหลายก็ดีโอเคอย่างน้อยตอนนี้ผมก็มีเงินอยู่ร้อยยี่สิบแล้วเดี๋ยวผมกด summon เลยแล้วกันเอามาสักตัวขอตัวดีๆขอตัวดีๆเปิดเลยโอ้โหได้ชิก้า ก็โอเค ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีอู้ค่าวางห้าร้อยเลยเหรอ น่าจะเก่งน่าดูนะชิก้ารับเลยคืออะไรไม่รู้ดวงวิญญาณ เด็ก ทั้งสี่หรือเปล่ามาเรามาต่อคืนสองดีกว่ามาเดี๋ยวรอบนี้ผมเล่นโหมด hard เลยโคตรท้าทาย แต่ผมเชื่อว่าน่าจะไหวนะอุ้ยอู้เปลี่ยน map ด้วยโอ้โห มาสองทางเลยเหรอครั้งนี้แล้วเราเลือกโหมด hard ด้วยไงเออวางชิก้ามุมนี้สักตัวก่อนแล้วกันเปิดมาบอนนี่เลือดร้อยห้าสิบเลยเหรอ โอ้แล้วผมมีแค่ชิก้าตัวเดียวมันจะฆ่าตายได้ไงเอ้ยมันตี เอ โอ อี กูจะตีโคตรช้าเลยเรียบร้อยแพ้แล้วแพ้แล้วอืมสงสัยผมน่าจะประมาทกับเกมนี้เกินไปหน่อยอุ้ยยังไม่แพ้โอ้โอเคโอเคยังไม่แพ้อ๋อมอนที่เข้าไปตัวหนึ่งคือเท่ากับเออเลือดสิบหน่วยโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วงั้นเราก็ต้องเน้นฆ่ามันให้ตายสินะโอเคโอเคเข้าใจวิธีเล่นละเข้าไปเลยบอนนี่เข้าไปนั่นแหละออกจากร้านพิซซ่าแห่งนี้เลยมันดีเกินไปโอ้โหตัวชิก้านี่สำหรับผมผมมองว่ามันดีมากเลยนะแค่ติดตรงที่ว่ามันตีช้าไปนิดนึงแต่มัน เออปาระเบิดเค้กไปเป็น เอ โอ อี ให้อภัยเฮ้ยโอ้ โอ้ชิก้าแรงไม่พอที่จะฆ่าฟ็อกซี่ได้ไม่นะอย่างก็ต้องมีเฟดดี้มาสักตัวเอามาช่วยกำจัดซะหน่อยช่วยกันช่วยกันยิงมันยิงมันเอาให้ตายเอาให้ตายเอาให้ตายสิฮัลโหล ไม่แพ้อีกแล้วว้าเรียบร้อยเลือดหมดฐาน แพ้ Play again yes แต่เอาแบบไม่ไม่ hard ได้ไหมรอบนี้โอเคงั้นรอบนี้เอาแค่ medium พอเดี๋ยวไม่ไหวอ่ารอบนี้กันไหวแล้วอ่าฮะรอบนี้ผมเล่นเป็นละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลุดไปเนี่ยหลุดไปเนี่ยหลุดไปเนี่ยโอเคยังไม่หลุดยังไม่หลุดอ้าว หลุดเฉยเฮ้ยเริ่มหลุดเริ่มหลุดเอ้ยไหวไหมเนี่ยโอโอเคยังรอดยังรอดนี่ชิก้าผมเวลตันแล้ว damage สามสิบ cooldown หนึ่งจุดห้า ถือว่าใช้ได้เลยอุ้ยอุ้ยรอบนี้มันเริ่มเน้นจำนวนแฮะเริ่มเน้นจำนวนสถานการณ์ตอนนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะชิลเอาละเราเดินทางมาถึง wave ที่สิบห้าแล้ว ผมสังเกตได้เลยว่ามอนแม่มโคตรเยอะทำไมมันเดินมาเยอะขนาดนี้วะเนี่ยเออเกมค้างกันเลยทีเดียวโอเคโอเคยังมีแววว่ากันได้ยังมีแววว่ากันได้เพราะฉะนั้นปลอดภัยทุกอย่างอู้คัพเค้กมาเฮ้ยมันต่ำกว่าครึ่งหลอดแล้วมันต่ำกว่าครึ่งหลอดแล้วนิดเดียวนิดเดียวไม่นะเฟดดี้ยิงไม่ถึงย้ายก่อนย้ายก่อนมาอยู่นี่มาอยู่นี่เร็วเร็วเร็วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว โอ้ยเฮ้ยมันใกล้ถึงบ้านแล้วมันใกล้ถึงบ้านแล้วโอ้โอโอ้โอ โอ้ จะให้มันเข้าไม่ได้โอ้โอเคอย่างน้อยก็ผ่านได้มงกุฎมาด้วยแฮะคืออะไรอ่ะไหนเรามาดู item ในกระเป๋าซิว่าตอนนี้มีอะไรบ้างอู้ของผม item ทั้งหมดมีอยู่สี่อย่างไอไฟไฟพวกนี้ผมไม่รู้ว่าคืออะไรอ่ะแต่อันนี้น่าจะดวงวิญญาณเด็กแน่ๆเราลองดูกล่องของขวัญก่อนละกันกล่องของขวัญ uncommon เหรออ่ะลองเปิดดู โอ้ได้เป็นชิก้า ก็มีแล้วถ้าเปิดอีกรอบก็คงได้ชิก้าใช่ไหม จริงด้วยอ๋องั้นก็แสดงว่าไอ้กล่องของขวัญนี้จะการันตีตัว rare ให้ใช่ไหมงั้นก็เปิดเลยอยากได้ขอตัวดีๆอ๋อฟ็อกซี่อืมมันก็ดีอยู่นะแต่รู้สึกช่วงนี้แค้นฟ็อกซี่เป็นพิเศษเลยอู้ฟ็อกซี่ค่าวางหกร้อยเป็นตัวตี melee damage สามสิบถึงห้าสิบ damage ไม่แน่นอนด้วย cooldown ก็ไม่แน่นอนคืออะไรกันแล้วสองอันนี้ใช้ทำอะไรเนี่ยอันนี้ใช้เป็นการ enchant unit โอ้โอเคอ๋ออันนี้คือจะทำให้เออตัว uncommon ของเรากลายเป็น shiny ได้เฮ้ยน่าสนใจดีนะเอ้ยเดี๋ยวนะตอนนี้มันรีตู้ใหม่แล้วนี่นาตัว uncommon ก็เป็นชิก้าเหมือนเดิมส่วนตัว rare นี่เป็น Toy เฟดดี้หรออู้มีอยู่สองร้อยเครดิตเองอะไม่เป็นไร กดเล่นๆดูเผื่อได้ปุ๊บชุดแรกเปิดมาเป็นชิก้าอีกแล้วรอบสองน่าจะไม่ต้องลุ้นแต่กดเลยแล้วกัน เปิดโอ้เรียบร้อยเงินที่เก็บมาหายไปกับตาโอเครับของจาก Party Time Gift หมดแล้วได้สุ่มอีกรอบนึงมาสุ่มเลยแล้วกันขอตัวดีๆปุ๊บเอามา โอ้โห ไม่น่าสุ่มเร็วเลยเฮ้ยนี่มันโซนอะไรวะเนี่ยน่าไปดูจังฮะ ฮะ ที่ไหนเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนี้ Fnaf เขามีแบบออกเที่ยว summer แล้วเหรอ โอ้โอเคอืมเหมือนเป็นโหมดให้ลงสินะลองลงเล่นดูแล้วกัน อันนั้นแอนิเมชันพายเหรอเลือก game mode game mode ลูกบอล โอ้โห มาเป็นห้าวันเลยเอาวันแรกพอแล้วกันเชื่อผม easy พอเพราะมันน่าจะยากเอาแล้วเดินทางไปแล้วเข้าสู่เออสวนน้ำกันเหรอมาทำอะไรที่นี่อู้มาสามทางใจเย็นนะพี่บ่าวอู้ตัวออกมาเป็นนี่ทอยบอนนี่เท่อะโอเค wave สองแล้วผมมีเงินพอที่จะวางฟ็อกซี่แล้วเดี๋ยวลองวางฟ็อกซี่ดูแล้วกันอ่ะลองนี้เลยฟ็อกซี่จัดการไหนฆ่ามันสิจ้อจ้อจ้อ โอ้ยฟ็อกซี่เอ้ยไอ้หยาแล้วด่านนี้คือมันมีเออทางออกมาตั้งสามทางแล้วอย่างนี้ผมจะเล่นยังไงวะเนี่ยแล้วฟ็อกซี่ผมตอนนี้ก็ยิ่งอ่อนแอด้วยฟ็อกซี่ขอเน้นๆฟาดแรงๆวิ่ง วิ่ง วิ่ง วิ่งเออน่าจะต้องมีอีกตัวช่วยเอาชิก้ามาช่วยก่อนแล้วกัน เออ ค่อยดูเป็นทีมเวิร์คขึ้นเยอะ อู้ นั่นตัวอะไรวะน่ะ เออ อะไรอ่ะ Sunken Foxy อู้ ตัวมันเท่มากอ่ะหูเลือดเยอะใช้ได้ อย่างนั้นอัปเกรดฟ็อกซี่เลย ฟ็อกซี่ฆ่าฟ็อกซี่หน่อย ไม่ตายอีกแล้ว ฟ็อกซี่เอ้ย โอ้ มันหลุดไปแล้ว อ่ะ วางฟ็อกซี่ไว้ตรงนี้แล้วกัน ฟันมันเลย เฮ้ย สวยละ ไม่ตาย เฮ้ย เฟดดี้กำจัดมันยิง หายอ้อฟ็อกซี่วางได้ห้าตัวเองเหรอ เศร้าจัง อย่างนั้นเดี๋ยวผมลองอัปเกรดฟ็อกซี่ดูแล้วกัน โอ้ฟ็อกซี่ใช้เงินสองพันเลยเหรอ ทำไมนายแพงจัง โอเค มีเงินถึงแล้วอัปเกรดเลย เลเวลตันแล้ว damage ห้าสิบ cooldown ศูนย์จุดเจ็ดห้า มันก็เก่งกว่าเฟดดี้นิดเดียวเองนี่นะ โอ้โห เฟดดี้เวอร์ชันกระดานโต้คลื่น ว้าว โต้คลื่นสนุกไหมน่ะ โอเค มาถึง wave สิบห้าแล้ว ซึ่งมอนก็เยอะพอสมควรแต่ผมว่าไม่ขนามือทีมผมหรอกจัดการมันให้หมดเลยแก๊งเฟดดี้ถล่มเฟดดี้อีกที เรียบร้อยหมดเกลี้ยงแล้ว โอเค เหมือนอีเวนต์ summer ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ โอ้ มีบอสมาแล้ว อะไรอ่ะ โอ้ Balloon Boy งั้นเหรอ เลือดตั้งเจ็ดพันเนี่ย ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ และสิ่งที่สนุกคืออะไรรู้ไหม นั่นก็คือ ผมต้องรอมันเดินมาเนี่ย แล้วก่อนมันจะเดินมาก็ใช้เวลาระดับหนึ่งอะนะ รอ ก่อนจะเดินมาสักทีนะ ถึงเวลาที่รอคอย เฮ้ยทำเป็นเล่น เลือดก็ไม่ได้ลดเยอะนะเนี่ย ลดไม่ค่อยเยอะเลย ซวยละ เริ่มไม่ดี โอ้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 เหมือนมันจะไม่ตาย เหมือนมันจะไม่ตาย โอเค วางกองทัพเฟดดี้เรียบร้อยแล้วจัดการมันเลย Balloon Boy ใกล้ตายแล้วเลือดเหลือพันหนึ่งใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว ตายซะเจ้า Balloon Boy เออเรียบร้อย เอผ่านแล้ว ให้เงินร้อยเดียวเองเหรอ เล่นตั้งนาน โอเค รวมๆแล้วเกมนี้ก็ถือว่าดีนะ ถือว่าใช้ได้เลย แต่ส่วนเรื่องกาชาเกมนี้งั้นเหรอ อืม เฮ้ย เอ้าได้ทอยเฟดดี้เฉยเลย เอ้า